สาวกอีซูซุอยากได้รถเอาไว้ใช้งานด้านหลังติดแครี่บอยไปให้แล้วนะ คันนี้เป็นตัวสูงตัวไฮเลนเดอร์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 1.9 Z Prestige นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะ เครื่อง 1.9 Blue Power ประหยัดน้ำมันไปอีกสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกระบะมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะทรายนำรถแบรนด์ตลาดแบรนด์หลักนะคะ น่าจะเป็นยอดฮิตยอดนิยมขวัญใจของใครหลาย ๆ คนเลยกับคันนี้ Isuzu D-Max เครื่อง 1.9 Blue Power นะคะ คันนี้เป็นตัว Z Prestige นะคะ แล้วก็เป็นรถปี 2019 เลยนะคะ ไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ 122,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 519,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 9,000 กับอีก 60 บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาหาทรายได้เลย LINE ID SAI12799 นะคะ หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะ เดี๋ยวนี้ทรายพาชมนะคะ ตั้งแต่ช่วงหน้า ภายในนะคะนี่คันนี้ภายในสวยมาก แล้วก็ด้านหลังติดแครี่บอยไปให้ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ด้านหน้านะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้ว ไฟ daytime นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวก็มีไปให้ได้ใช้นะคะ ช่วงหน้าด้านบนตรงนี้ก็จะมีเขี้ยว สีโครเมียมสวยๆนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมก็ไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆ โลโก้อีซูซุด้านหน้าก็ไม่มีหลุดลอกใดๆนะคะ ทั้งสองข้างไฟหน้า คันนี้คือไฟหน้าไม่เคยขัดมานะคะ ไฟตัดหมอกก็มีติดไปให้ครบๆ ด้านหน้าเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ ก็เป็น อะไหล่เดิมนะคะอะไหล่แท้เดิมๆจากศูนย์เลย ช่วงหน้านะคะ ตัวช่องลมด้านหน้าก็ไม่มีแตกหักใดๆ คันนี้รถสวยพร้อมใช้ เราทำสปาให้ลูกค้าแล้วครบทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะภายในนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำยาแอร์ระบบหล่อเย็นต่างๆ เรา service ให้ลูกค้าครบทุกจุด แน่นอนเราขายรถพร้อมใช้ลูกค้ารับรถไปแล้ว ลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำส่วนไหนเพิ่มเลย ไม่ต้องขัดสีไม่ต้องเอาไปสปาเพิ่ม เราทำรถพร้อมใช้ให้ลูกค้าได้ขับเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 ตัวยางเป็นยางปี 2022 นะคะล้อแม็กก็ เป็นรอยเป็น ทรงเดิมของ Isuzu นะคะ ตัวริ้วรอยใด ๆ ก็ไม่มีเนาะเวลาจอดเทียบซ้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยขูดขีดใด ๆนะคะซูมไปจนถึงตัวโครงหลักรถนะคะ นี่ไม่มีรอยตัดต่อใดๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ ตัวน็อตสกรูต่างๆ ก็อยู่ในจุดเดิมนะคะ ซูมไปจนถึงด้านหน้าอีกโช้คเบ้าโช้คต่างๆ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเป็นสนิมเลย ด้านล่างตรงนี้เป็นคัสซีก็ไม่มีรอยตัดต่อโครงสร้างใดๆ รับประกันจากเพชรยนต์ได้เลยนะ ถ้าลูกค้ามาซื้อรถกับเราแล้ว พบว่ารถคันนี้นะคะเคยมีการประวัติตัดต่อโครงสร้าง เคยเปลี่ยนเครื่องมา หรือว่าเคยเคาะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เราจะมีเซ็นในสัญญาเลยเวลาเราซื้อขายกันเนาะก็สามารถมาแจ้งได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะรับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนเลย แต่แน่นอนขออนุญาตรับประกันว่าไม่มีนะคะ ส่วนบันไดข้างเราก็มีติดไปให้ครบๆผิวพรรณฝั่งซ้ายไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวแคปนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวประตูด้านหน้าก็สวยๆเงาๆ ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีบุบบุ๋มใดๆคันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นรุ่นพับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวขากระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นงานแท้เดิมนะไม่มีแตกหักใดๆ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซ่อมนะคะสำหรับคันนี้แน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ลูกค้าได้อะไหล่เดิมศูนย์ไปทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะ กระจกทั้งคันนะคะทรายเช็คให้แล้วนะคะ มีโลโก้นะประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีฟิล์มมีติดฟิล์มไปให้ได้ใช้แล้วครบทุกจุดนะคะ กระบะขออนุญาตเคาะให้ฟังเสียงสักนิดนะคะคันนี้ก็เป็นเสียงเดิมนะคะ ก็คือไม่มีรอยเคาะรอยโป๊ะหรือว่าไม่มีประวัติการชนแล้วแบบโป๊ะออกมาแล้วค่อยมาทำสีอะไรแบบนี้ไม่มีเนาะคันนี้ก็คือเสียงก้องกังวานทั่วทั้งแผ่นนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะโฉม All New เนาะไฟท้ายก็จะเป็นทรงนี้ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยแตกลายงาใดๆ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้ ด้านหลังฝาท้ายก็ไม่มีบุบบุ๋มใดๆสำหรับกันชนท้ายคันนี้ก็มีติดไปให้ครบๆโลโก้ Isuzu D-Max นะคะโลโก้ Z Prestige หรือโลโก้ DDI ก็มีติดไปให้นะคะคันนี้ขออนุญาตพาชมด้านในนิดนึง เปิดมาแล้วนะคะคันนี้ก็ ภายในนะคะก็ไม่มีตัดต่อไม่มีเคาะไม่มีซ่อมนะคะ ตัวพื้นกระบะก็เดิมสวยสีเดิมๆแบบนี้มาจากศูนย์เลยนะคะ ช่วงด้านบนก็บุด้วยสีเทาสว่างเนาะแล้วก็แคดดี้บอยคันนี้นะคะ ก็ใช้งานสภาพสมบูรณ์รถพร้อมใช้สุดๆนะคะ ด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีติดไปให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากจะเข้ามาดูนะคะ Isuzu D-Max เครื่อง 1.9 คันนี้เนาะรถปี 2019 ก็เรียนเชิญนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เลยร้านเราตั้งอยู่ที่ย่านมินบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เสร็จแล้วติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ Line ID SAI 12799 นะคะ หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะ ส่วนบอดี้ฝั่งขวานะคะ ขออนุญาตพาไปชมที่ล้อก่อน ล้อแม็กนะคะทั้ง 4 ล้อคือไม่มีรอยขูดขีดใด ๆนะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบดิสหน้าดัมหลังนะคะดัมหลังก็คือจะเป็นระบบเบรกแบบดัมเนาะก็เวลาเราขับรถนะคะ ขึ้นเขาลงเขาหรือขนของมาระบบเบรกแบบดัมเขาจะช่วยรับน้ำหนักเราได้ดีกว่า ระบบแบบดิสแบบทั้ง 4 ล้อเนาะแล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นระบบแบบเขาจะไม่เปิดรับทุกอย่างที่อยู่ใต้รถอย่างเช่นฝุ่นนะคะ หรือว่าเศษใบไม้เศษอะไรต่างๆเนาะก็คือจะปิดไว้นะคะ แล้วก็คันนี้คือพวกฝุ่นผงมันจะเข้าไปยาก แล้วก็ใช้นานนะคะ พังยากนะคะ แล้วก็ซ่อมทีก็นานๆซ่อมนะประมาณนี้นะ ส่วนตัวโครงหลักนะคะ ด้านล่างนะคะคัสซีใด ๆ ไม่มีตัดต่อเลยนะคะคันนี้ตัวโครงกระบะก็เป็นโครงเดิมแบบแผ่นเดียวกันเลย ไม่มีตัดต่อเลยนะคะคันนี้สวยงามบันไดข้างไม่มีรอยเบียดกับขอบฟุตบาทใดๆคันนี้คือสวยงามพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง ภายในคันนี้สวยงามมากๆ เป็นเบาะคุมโทนสีน้ำตาลนะคะ เบาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาตึงๆฟูๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีดำแบบนี้ประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี 2019 นะคะ เครื่อง 1.9 Blue Power เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 12,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ทรายขออนุญาตสตาร์ทให้ลูกค้าได้ ชมกันสักนิดนึงนะคะ สตาร์ทแล้วนะคะ ไมล์จริงก็ 122,733 กิโลนะคะวิทยุคันนี้ก็จะได้เป็นระบบ touch screen เนาะดู navigator ได้นะคะ มีกล้องถอย มีจอแสดงผลกล้องถอยเนาะคันนี้นะคะ ราคาตามป้ายประมาณนี้นี่519,000นะคะสำหรับคันนี้ก็สามารถคุยกันได้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้แอร์แบ็กไม่ให้ 2 ใบ ฝั่งขวา 1 ใบ ฝั่งซ้าย 1 ใบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีระบบ multifunction นี่จัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียง วางสายรับสายโทรศัพท์นะคะ ปิด ตั้งค่าโหมดต่างๆเนาะ คันนี้ก็สวยงามพร้อมใช้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นระบบพับปรับไฟฟ้านะคะ สั่งงานตรงนี้เนาะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงกันเลยคันนี้ ถ้าเราจะดูรถมือสองทั้งทีนะคะ เราต้องรู้ว่ารถคันนี้เคยชนหน้ามาไหม หรือเคยพลิกหนักพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาหรือเปล่านะคะ สังเกตได้จากด้านหน้า เดี๋ยวทรายพาชมนะคะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ พอสตาร์ทรถเนาะไฟ daytime ด้านล่างก็จะทำงานเป็นเขี้ยวแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวโครงหลักรถกันก่อนนะคะ รถคันนี้เคยชนมาไหมเคยจิ้มท้ายใครมาหรือเปล่า ขออนุญาตพาชมจากด้านในก่อนเลย ตัวน็อตนะคะ แน่นอนอีซูซุเนี่ยก่อนที่เขาจะสาดสีด้านนอกให้เป็นสีตัวถังตัวรถเนี่ยคือมันจะมีสีที่เป็นสีรองพื้นสีกันสนิมต่างๆเนาะคันนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีรองพื้นที่เป็นสี เทานมๆแบบนี้ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นสีเทาที่เป็น บอลเทาๆประมาณนี้นะคะ ภายในต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะ ส่วนตัวขาฝากระโปรงนะคะน็อตด้านในก็เป็นสีเดียวกับตัวถัง เป็นสีเทาดำเทาด้านๆแบบที่ทรายแจ้งไปนะคะ ประมาณนี้ตัวตะเข็บก็เป็นจีบที่เป็นตีคู่กันไปแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวเลย แล้วก็ไม่มีขาดหายนะคะ เป็นเส้นตรงยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้มาถึงส่วนนี้ก็ตรงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปดูรถมือสองเองนะคะทรายขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าตรงนี้สำคัญมากๆ เคยชนหน้ามาไหมนะคะ ดูที่ตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่คมไม่เงาแบบนี้ลูกค้าอย่าซื้อนะคะ ประมาณนี้อ่ะผ้ากันความร้อนนะคะเคาะแล้วก็ไม่มีฝุ่นผงใดๆกระเด็นออกมาเนาะคันนี้ก็คือถือว่าใหม่ใช้ได้นะคะคันนี้น่าซื้อน่าใช้แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะคะรถเขาจอดตากแดดนานหรือเปล่า สังเกตจากแผงจิ้งหรีดเลยคือเขาจะเป็นส่วนที่รับแดดและเป็นพลาสติกด้วยพลาสติกเวลาโดนแดดนานๆจะเป็นสีด้านนะคะ แดดเลียไม่แดดประมาณนี้เนาะแต่คันนี้นะคะอาจจะมีฝุ่นนิดนึงแต่ใดๆคือตัวแผงจิ้งหรีดยังดำๆเงาๆสวยๆแบบนี้อยู่นะคะ ฝาครอบเครื่อง Isuzu DDI มีติดไปให้ครบๆนะคะหม้อกรองอากาศท่ออลูมิเนียมอะไรต่างๆเนาะก็เดินดีปกตินะคะหม้อลมเบรก กระปุกน้ำมันเบรกนะคะ น้ำก็ใสๆนะ แล้วก็ปั๊ม ABS มีติดไว้ให้ คันนี้ก็เป็นรถที่เป็นตัวมี ABS นะคะ กระปุกหม้อพักน้ำนะคะ คันนี้ก็เป็นน้ำสีเขียวนะสำหรับบางคันนะคะ ถ้าเป็นเจอน้ำใสๆ ไม่ใช่สีเขียว ไม่ใช่สีแดงนะคะ ลูกค้าอย่าซื้อนะ เพราะว่าเขาใส่น้ำธรรมดาให้เราไม่ใช่น้ำที่แบบว่าสำหรับเครื่องยนต์เนาะประมาณนี้นะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นสีเขียว อันนี้คือปกตินะ แล้วก็ ตัวคานด้านหน้านะคะ เป็นน็อตที่เป็นสีเดียวกับตัวถัง คันนี้ถือว่าใช้ได้ ตัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขันออกเลยนะคะ เป็นโครงเดิม แผ่นเพลทด้านหน้าลูกค้าสังเกตคือจะต้องเป็นเลขเครื่องที่ตรงกับหน้าเล่มนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เดิมๆสวยๆ ตัวรีเวทตรงนี้ยังไม่เคยแกะออกนะคะ ไม่เคยมีประวัติการแกะเลยนะ แล้วก็ไฟหน้าจะมีโลโก้ไทยโคยโตะนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะประมาณนี้นะคะ ตัวไฟหน้าขาก็สวยๆ ไม่เคยแตกไม่เคยหักไม่เคยซ่อมนะคะ ส่วนตัวขากระจังก็ยังเป็นน็อตหมุดเดิมๆที่มาจากศูนย์อยู่นะคะ ประมาณนี้สำหรับด้านหน้าก็ประมาณนี้เลย คันนี้สวยใช้ได้ ถ้าอยากได้อีซูซุเอาไว้ใช้งานสักคัน เป็นรุ่นแคปตัวสูงตัว Highlander นะคะ เครื่อง 1.9 Blue Power ประหยัดน้ำมันมากๆ และที่สำคัญราคานี้ติดแครี่บอยไปให้ลูกค้าแล้วด้วยนะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 519,000 บาท ฟรีดาวน์จัดยอดไปเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้น สนใจ แอดไลน์มาหาทรายได้เลยนะคะ LINE ID SAI12799 นะคะ หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านไหนที่ชอบ Isuzu หรือว่าชอบการรีวิวครั้งนี้นะคะทรายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรืออยากให้กำลังใจกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ